รายการคุณแทน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ เอาละครับเราอยู่กันที่เซิร์ฟนี้กันเหมือนเดิมนะครับผมขอไม่โปรโมทเซิร์ฟไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงชื่อเซิร์ฟไว้แล้วกันนะครับ ว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ ก็เซิร์ฟอ่าเซิร์ฟก่อนหน้านี้ก็เข้าไม่ได้นะครับนะเขาจะเป็น ไอ พี เซิร์ฟนะครับผม ก็เลยต้องกลับมาเล่นเซิร์ฟเก่านะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ปั่นจักรยานออกจากโรงพยาบาลนะครับกำลังจะไป เอารถมอเตอร์ไซค์นะครับผมที่เบิกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวปั่นปั่นมาถึงที่เบิกรถกันก่อนนะครับผม จักรยานนะครับ เบิกฟรีนะครับผม อ่ามีคนถามในแชทอ่าคลิปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับว่าให้อ่าสอนดาวน์โหลดนะครับ โหลดอ่าลง จี ที เอ ออนไลน์นะครับ จี ที เอ San ออนไลน์นะครับผม ก็หาดาวน์โหลดแบบตามเว็บทั่วไปเลยนะครับผมใน YouTube ก็หาดาวน์โหลดง่ายนะครับผม โอเคถึงแล้ว ลองให้ทุกคนไป search หาดูใน Google หรือ YouTube นะครับผม ก็จะมีสอนเยอะแยะมากมายนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมอ่าสอนอ่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า สอนหน่อยสอนหน่อยไม่อยากดูคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผมว่าดาวน์โหลดตรงไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ เรามาเบิกรถกันก่อนนะครับ มีมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งคันเอาบีบแตรทำไม โอเคครับผม ไปไหนเดี๋ยวไม่ได้มานานนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปอีกเมืองดูนะครับว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับหน้าโรงพยาบาลอีกเมืองหนึ่งนะครับ ว่าใครจะคุยกับเราบ้างนะครับ ไปไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงในเขตเมืองแถวตลาดแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าคนเยอะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คน สี่ร้อยสามสิบหก คนนะครับ เรามาดูกันที่ตลาดนะครับว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ เราจะถึงตลาดก่อนนะ อุ้ยมีการชน เฮ้ย มีการชน โอ้ยโอ้ยขับได้ โอเค เรายังรอด อะไรนะ สักยางขับรถได้ เฮ้ยยาง เฮ้ยยางเขาเบนหรือเปล่าวะ เฮ้อไม่รู้ยางล้อไปไหน โอ้ดิบดิบโอ้ยพี่ชายรถเป็นไรอะ รถเป็นไรพี่ชาย รถเขาเป็นไรไม่รู้ ฮัลโหล อ้าว ไม่มีคนคุยกับเราเลยแฮะ โอ้โห จะกระตุกหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับทุกคน ก็คอมคอมรอมก็สเปคก็ได้แค่นี้นะครับ พออัดให้ทุกคนได้นะครับ ว้าว คนก็เยอะอยู่นะครับผม แต่ไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตามไป เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เครื่องดับตกใจ อยู่ดี รถก็ดับเอง โอ้ย มีที่จอดแล้วเว้ย เฮ้ย ก็ทำที่จอดรถมานะครับทุกคน ให้เราจอดเป็นที่เป็นทางนะครับ อะไรเนี่ยจอดกันนี้ เป็นอะไรกันครับสองคนนี้ ทำอะไรกันนะครับเนี่ย
ครับพี่ครับครับครับผม
สวัสดีครับ ใครได้ยินผมหรือเปล่า
เป็นประเด็น
ฟาร์ม ฟาร์มที่ไหนครับ ขอ ขอไปด้วยได้ปะ
ไปฟาร์มพี่ไปฟาร์มพี่ไปฟาร์มเลย
ไปด้วยได้ไหมครับ
โลครับโลครับโลครับ
ครับไปครับผม ทำอะไรครับ
ไปส่งผมหน่อยครับส่งผมหน่อย
ส่งไหน เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ผมขอนั่งด้วยหน่อยครับ
ไปไหนครับ ไปไหนครับได้ยินบ้าง
ไปส่งผมที่เอ่อ ตรงสอบไปขับขี่อะครับผมไปได้หน่อย
โอเค เอาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
ได้ยินเปล่าขึ้นมาเลย
เฮ้ยกดผิดครับกดผิดกดผิดเอ้า
ขึ้นมาเลย
อะไรครับ
เอาละครับ เรามาดูเพื่อนเนาะ มาสอบแบบขี่นะ คนใหม่เมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้จักด้วยนะครับ เรามาดูกันว่า เขาสอบแบบขี่เป็นไงบ้าง แล้วก็ไปไหนแล้ว โยก็ขับออกไปแล้ว เราไปดูดิ เอ้า มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โผล่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ทุกคน อย่าหาเขาก่อนนะครับ เอาละครับ เราหามาหาเขาไม่เจอนะครับ โอเคครับ เรา ไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่านะครับผม เฮ้ย หมอ สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับ ก็ไปแล้ว
ประกาศจากมอร์แกนซิตี้
เฮ้ย
หากซื้อขายแนะนำให้กางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้
เขามาแล้วทุกคน
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครับทุกคนไปดู เขากัน เป็นไงบ้าง ผมมาแล้วมาแล้ว ว้าว มาแล้วทุกคน เขาไปไหน
ฮัลโหลครับ
ครับผมได้
ใช่คนเดิมไหมเนี่ย
ได้ไหมครับ
ไปครับไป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 จบปูนกัน
จกปูนเลยเหรอ พาเขาไปทำงานข่าว
พี่ครับพี่ครับพี่พาผมไปเอารถหน่อยไปพาผมไปเบิกรถหน่อย
ได้ได้ได้ เขาหลุดไปแล้วทุกคนว้าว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  เขาหลุดไปแล้ว เราแวะเซเว่นก่อนแล้วกัน ว้าวมินิมาร์ทนะครับไปร้านค้าก่อน จอด ตอนนี้เรามีอาหาร อยู่ในตัวหรือเปล่า โอเคมีอยู่นะครับข้าวเจ็ด จะใช้ครับจะใช้ จัดการ item จะใช้ครับจะใช้ หนึ่งใช่ได้ปะ จะใช้ item จะกิน อ้าว จัดการ item ยังไงเนี่ย หมดหรือว่าไงเนี่ย ไปซื้อก่อนดีกว่า เอาโค้กหนึ่ง ข้าวสิบ เอ๊ะกินดูดิ เนี่ย เป็นอะไรครับเนี่ย จะกิน เกกิน กินเข้าไปนะครับ แต่ก็น้ำ โอเคเต็มครับผม เดี๋ยวข้าวสักพักเราก็กินนะครับ ว้าว เทปทูครับเทปทูนะครับผม เอาละครับผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ อี พี นี้นะครับผมสนับสนุนโดยนะครับผมอาหารเสริมนะครับจากเดียคอนกรุ๊ปนะผมใครอยากจะซื้ออาหารเสริมนะครับก็สามารถ สั่งซื้อกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม กดสั่งซื้อทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมจัดส่งนะครับผมมีการจัดส่งถึงบ้านนะครับก็ราคาตามเว็บไซต์เลยนะครับผมมีทั้งโกโก้กาแฟนะครับแล้วก็คอลลาเจนอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้รายละเอียดได้นะครับผมใครที่อยากจะเป็นตัวแทนขายนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามรับชมกันนะครับก็ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ